สุภาษิตบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่หนึ่ง คนที่ถูกเตือนบ่อยๆแต่หัวรั้นจะถูกทำลายทันทีโดยไม่มีทางแก้ไขในฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ผมชอบ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ขำมากข้อนี้บอกว่าคนที่ถูกตักเตือนบ่อยๆแต่ยังแข็งคอบะเดี๋ยวคอจะหักรักษาไม่ได้แข็งคอเป็นภาพของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเนี่ยนะคือวัวมันดื้อดึงไม่ยอมใส่แอกเลยแข็งคอนะระวังดีๆเดี๋ยวคอจะหักรักษาไม่ได้เมื่อมาประยุกต์ใช้กับมนุษย์ก็หมายถึงคนที่ต่อต้านอย่างดื้อดึงที่ไม่ต้องการทำสิ่งที่ถูกต้องดื้อดึงไม่เอาไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะบุคคลประเภทนี้จะพบกับหายนะหรือการสิ้นสุดอย่างรวดเร็วไม่ใช่ค่อยๆเสื่อมลงแต่จะพังลงอย่างรวดเร็วเหมือนอย่างฟาโรห์ในพระธรรมอพยพใช่ไหมเขาคอแข็งนะดื้อดึงพระเจ้าเตือนก็ไม่ฟังพบหายนะอย่างรวดเร็วหรือกบฏโคราที่ร่วมตัวกันต่อต้านกบฏต่อโมเสสและอาโรนก็พินาศไปอย่างรวดเร็วหรือกษัตริย์ซาอูลที่ดื้อดึงไม่เชื่อคำเตือนของพระเจ้ายังดำเนินในชีวิตที่ไม่ถูกต้องต่อไปในสมัยที่เขาเป็นกษัตริย์แล้วในวันเดียวเขาก็หมดอำนาจไปเพราะถูกฆ่าตายพระราชินีเยซาเบลไม่ฟังคำเตือนของเอลียายังคงทำสิ่งชั่วร้ายต่อไปพินาศอย่างรวดเร็วเนบูคัดเนสซาร์ช่วงหนึ่งเขาเย่อหยิ่งยโสไม่ฟังคำเตือนของดาเนียลในที่สุดเขาก็ต้องกลายเป็นบ้าไปอยู่ในช่วงหนึ่งอย่างรวดเร็วจำไว้ว่าประตูแห่งโอกาสสำนึกผิดซึ่งเป็นการเตือนอย่างจริงจังเพื่อเรียกให้เรากลับใจไม่ได้เปิดอยู่เสมอไปวันนี้ประตูแห่งการสำนึกผิดของท่านอาจจะเปิดอยู่โดยพระเจ้าส่งอะไรบางอย่างมาเตือนเตือนอย่างจริงจังจงรีบเข้าไปประตูนั้นเพราะว่าเดี๋ยวพอประตูปิดแล้วเนี่ยคอจะหักรักษาไม่ได้คนที่ถูกเตือนบ่อยๆแล้วยังคอแข็งรวมถึงคนที่มักจะตำหนิคนอื่นแล้วทำในสิ่งที่ไปตำหนิเขาก็คือไปว่าเขาคนนั้นมันช่างเย่อหยิ่งยโสแต่ตัวเองยโสเหลือเกินคือไม่เห็นความผิดของตัวเองอันนี้ก็เป็นพวกคอแข็งคือเห็นแต่ปัญหาของคนอื่นคนอันนี้ไม่ดีนินทาคนอื่นเยอะแต่ตัวเองนินทามากกว่าอีกเนี่ยคอแข็งอย่าเป็นคนที่คอแข็งเดี๋ยวจะคอจะหักรักษาไม่ได้คนที่จิตใจแข็งกระด้างมโนธรรมของเขาถูกปิดกั้นจิตใจเขาดื้อดึงไม่ว่าจะถูกเตือนมากสักเพียงไรหน้าเขาก็ชาไปเสียแล้วไม่รู้สึกจิตใจเขาแข็งเป็นหินไปแล้วไม่ว่าจะเตือนพระเจ้าจะทำยังไงกับเขาเขาก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะกลับใจไม่ว่าคำเตือนนั้นมาจากผู้อื่นมาจากพ่อแม่มาจากผู้ใหญ่มาจากผู้รับใช้พระเจ้าหรือมาจากพระเจ้าเองมาจากพระคัมภีร์หรือมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สอนในใจของเขาสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ไม่ทำให้เขาจะลงมือกลับใจคนแบบนี้เรียกว่าคอแข็งและพระคัมภีร์ตอนนี้เตือนว่าระวังให้ดีเดี๋ยวคอจะหักรักษาไม่ได้คนเหล่านั้นที่คอแข็งเขาดูถูกดูแคลนปฏิเสธคำแนะนำปฏิเสธคำเตือนที่มาจากพระเจ้าเขายังคงแข็งกระด้างและไม่สนใจคำเตือนเหล่านั้นแล้วยังคงมุ่งมั่นดื้อรั้นทำในสิ่งที่พระเจ้าเตือนเอาไว้ว่าไม่ควรทำต่อไปดังนั้นในข้อนี้ก็เลยเปรียบเหมือนกับวัวที่ไม่ยอมใส่แอกบนคอดิ้นรนอยู่อย่างเงี้ยในที่สุดเดี๋ยวจะเดือดร้อนจะตายเอาไอ้วัวตัวนั้นเนี่ยมันจะถูกทำลายอย่างฉับพลันอย่างกระทันหันในข้อนี้ที่บอกว่าเดี๋ยวคอจะหักรักษาไม่ได้เนี่ยใน ต้นฉบับเนี่ยบอกว่าจะถูกบดขยี้เป็นภาพเดียวกับภาชนะดินเผาซึ่งถูกทุบด้วยเหล็กเนี่ยเป้งมันก็แตกละเอียดจนซ่อมไม่ได้ระวังให้ดีเมื่อเตือนแล้วไม่ฟังพอถูกทุบด้วยเหล็กเนี่ยมันจะซ่อมแซมไม่ได้ตอนนี้ประตูแห่งการกลับใจยังเปิดอยู่ประตูแห่งการแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดยังเปิดอยู่จงรีบเข้าไปทางประตูนั้นเพราะว่าหากประตูปิดแล้วจะเกินที่จะเยียวยาจะไม่สามารถรักษาได้สรุปในข้อนี้ก็คือว่าได้เตือนถึงอันตรายของความดื้อดึงการไม่ยอมฟังคำตักเตือนเมื่อใครก็ตามที่ไม่ฟังคำแนะนำและไม่ยอมกลับใจความพินาศย่อมตามมาหาเขาอย่างไม่ทันตั้งตัวถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับคนที่ไม่สนใจคำเตือนว่าเวลาขับรถต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะเขาบอกไม่เป็นไรเลยผมขับมาตั้ง สองพัน ครั้งแล้วไม่เคยชนมาก่อนเลยแน่นอนเขาอาจจะรอดพ้นอุบัติเหตุมา สองพัน ครั้งแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรอดตลอดไปดังนั้นฟังคำเตือนใส่ safety belt คาดเข็มขัดนิรภัยดีกว่าอะไรประมาณนี้นะเป็นภาพเปรียบเทียบดังนั้นพี่น้องครับจงเป็นผู้ปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่ผู้ฟังเท่านั้นมิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเองคนที่ได้ยินเรื่องราวในวันนี้พระเจ้าเตือนท่านบางอย่างให้กลับใจอย่าเป็นเพียงแค่ผู้ฟังเท่านั้นแต่จงลงมือทำตามสารภาพความผิดต่อพระเจ้าแล้วขอกำลังจากพระเจ้าเริ่มต้นใหม่กลับใจใหม่มิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเองพระเจ้าตรัสว่าบุตรชายของเราเอ๋ยบุตรหญิงด้วยบุตรหญิงและบุตรชายบุตรของเราเอ๋ยอย่าละเลยการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรักจงเปิดใจฟังคำแนะนำจากพระเจ้าพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าส่งเหตุการณ์บางอย่างมาตีสอนเรามาสะกิดเราเพื่อให้เรากลับใจดังนั้นจงกลับใจก่อนที่จะสายเกินไป